สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับภูทันโดครับวันนี้ผมจะมาสอนวาดเสือนะครับวาดเสร็จแล้วก็จะออกเป็นอย่างนี้ครับซึ่งอันนี้ผมยังวาดไม่เสร็จเลยครับแต่ผมคิดไอเดียได้ว่าจะมาสอนวาดเสือเพราะนี่ก็ปี สองพันยี่สิบสอง ปีเสือใช่ไหมครับ โอเคครับ อันดับแรกวาดวงรีเป็นหัวเลยนะครับ ผม ผม อ่านี่ครับวาดเสร็จแล้วก็วาดน้ำผมอย่างนี้ได้เลยนะ เหมือนหมีนะครับหูอะปากเหมือนแมวจมูกก็เหมือนแมว เดี๋ยวเนาะ มาทีนี้วาดตา เสร็จแล้วครับวาดเป็นขีดอย่างนี้เลยครับ อ่าแล้ววาดเนี่ยครับ อย่างนี้เลยแล้วผมก็วาดลายนะครับที่ตัวเลย วาดลาย แหลมๆครับลาย อืมครับ เสร็จแล้ววาดตัวเลยครับ วาดตัวที่คุณถนัดเลยครับ ผมถนัดวาดตัวอย่างนี้เนาะผมก็จะวาดอย่างนี้นะ เสร็จแล้ววาดหางครับหางต้องชี้ขึ้น ถ้าเกิดว่า วาดสนุกนะ ผมนะแต่ถ้าเกิดสมุดสมุดแบบใหญ่ๆคือว่าหางชี้ตรงหรือว่าตกไปเลยก็ได้นะ อันนี้เดี๋ยวพื้นที่ของผมเป็นกระดาษไม่เพียงพอ ซึ่ง ตอนนี้ก็ปีเสือนะ ซึ่งมันก็ แม่ทุกคนพ่อแม่ทุกคนก็อาจจะกลับมาที่บ้านใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมวาดตรงไหนไม่สวยผิดพลาดประการใดอะไรยังไงครับก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็วาดขาไปเลยครับ ผมเรียกไม่ถูกกับว่าขาว่าขาวาดไงครับ เหมือน เหมือนวงรีเอาง่ายๆวาดขาให้ต้องเท่ากันด้วยนะครับ ไม่เท่ากันก็ลบวาดใหม่ครับ คนที่ติดตามช่องผมต้องเก่งแน่ครับเพราะว่าผมสอนวาดรูปมาก็ นานอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เนี่ยครับวาดเสร็จแล้วครับ เนี่ยนะครับ อ่านี่วาดเสร็จแล้ว เห็นไหมคล้ายๆหน้าหลังเลยใช่ไหมครับนี่อ่าดูต่อ ไม่ด่ากันเนาะถ้าเกิดผมเอาเร็วเกินก็หยุดไว้นะครับ ไม่ด่ากันนะไม่ด่ากันนะ โอเคครับ ทีนี้เริ่มการลงสีเลยครับ อันดับแรกผมว่าผมจะระบายสีเหลืองครับ ตรงที่ใช้พื้นที่เยอะๆอ่ะ ผมขอใช้ ผมต้องใช้สีเทียนหักอะ อย่างเงี้ยเลย ตรงนี้มันหักอะเอาไว้ระบายระบายสีตรงที่พื้นที่มันมีเยอะอยู่ ไอ้ตรงนี้เอาไว้พื้นที่ระบายลงพื้นที่น้อยอะผมแนะนำให้ทำอย่างใช้อย่างนี้ครับ แต่ผมทำให้ทุกอันนะ แนะนำถ้าเกิดหักแล้วต้องแกะเปลือกครับ มันจะได้ระบายง่ายๆครับ แกะทุกอันเลยก็ได้ อันไหนที่ไม่ต้อง อันไหนที่ไม่หักก็แกะเปลือกออกมาเลยครับ ผมแนะนำไม่ให้ใช้สีเทียนทู่ๆนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สวยแล้วครับ อ่ะ คุณระบายสีเหลืองทั้งตัวเลย แต่ลายห้ามไประบายนะ จมูกสีแดง เอ้ยไม่ใช่ จมูกสีนี่นะครับ สีส้มครับ ถ้าเกิดทุกคนมีไม่มีสีส้มเหมือนผมก็ มันก็ มันก็ใช้สีส้มแบบอื่นได้ แบบนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แหละ สีส้มอะ แต่มันก็สวยเหมือนกันครับ ตรงลายสีดำนะ ตรงลายตรงแก้มผมขอใช้สีน้ำแล้วกันนะ ทุกคนน่าจะคิดถึงผมนะครับ เพราะผมหยุดแล้วก็ทำหยุดทำคลิปมานานครับ เพราะว่ามันถึงวันปีใหม่ผมก็ต้องไป ผมก็ไปพักครับ ไปพักไปเล่นกับ กับ กับแม่ผมที่กลับบ้านมาได้แล้วครับ พักเล่นมั่งครับ ผมให้ให้ผมพักมั่งครับ อย่าเพิ่งมาด่าผมครับ นี่ครับใช้สีน้ำนะครับ ถ้าเกิดทุกคนทำช่อง YouTube แบบผมอะแนะนำอย่าให้ทำโหดร้ายครับ ผมไม่ต้องบอกก็ได้นะ เริ่มระบายหางเลยครับ ผมแนะนำให้ใช้สีน้ำดีนะครับ ถ้าเกิดระบายหางอ่ะ เพราะหางมันเล็กครับ ไอ้สีเทียนอันเล็กอย่างนั้นไม่เหมือนกันหรอก สีมันคล้ายกันครับ อ่ะ เสร็จแล้วทุกคนวาดพื้นได้เลยนะ จะใช้กล่องอย่างนี้ก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมน่าจะ วาดพื้นจะระบายสีไปเลยผมไม่วาดพื้นดีกว่า ระบายสีไปเลยนะ แต่ไม่ต้องระบายเยอะเกินนะ คลิปผมวันนี้ก็จะอัดยาวหน่อยเพราะต้อนรับวันปีใหม่ครับ ตกแต่งให้สวยงามครับ ตกแต่งสารพัดคิดอะไรครบเลยนะครับ วาดให้พ่อแม่และพวกนี้ดูด้วยนะครับ วาดให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ดูนะครับ นี่ผมสอนแบบวาดง่ายๆครับ เนี่ยครับ ตกแต่งให้ระบายสีครับ พระอาทิตย์ก็รอบนอกก็เป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่ดีสีส้มนะครับ ข้างในก็สีเหลืองนะ